ชีวิตก็มีช่วงที่เรายืนเหม่อมองท้องฟ้า แล้วเผลอถามกับตัวเองว่า เฮ้ย นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่วะ เพลงนี้คือเสียงของคนธรรมดาที่กำลังพยายามตามหาความหมายของชีวิต ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความสับสนและความเหนื่อยล้า วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักเพลงที่กลับมากลายเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่ง แม้แต่ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างพี่ลิซ่าและพี่เจนนี่ Blackpink ยังนำเพลงนี้กลับมาใช้เล่นในแพลตฟอร์มต่างๆ และเป็นเพลงปลอบใจของคนทั้งโลกมายาวนานกว่า 30 ปี เพลงนี้คือ What's Up จาก Four Non Blondes สวัสดีท่านผู้ชม ผู้ที่มีรสนิยมในการฟังเพลงทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Power Melody เป็นช่องที่ตั้งคำถามในหัวว่าโลกนี้จะดำเนินไปอย่างไร ถ้าไม่มีเพลงฟัง What's Up เพลงนี้ถูกปล่อยในปี 1993 ร้องโดยลินดา แพรรี่ นักร้องหญิงที่มีเสียงอันทรงพลังเป็นเอกลักษณ์ แต่ก็เปราะบางในเวลาเดียวกัน เพลงนี้พูดถึงช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่เรารู้สึกหลงทาง สับสน เบื่อหน่าย และพยายามดิ้นรนเพื่อหาคำตอบว่า ชีวิตของเรามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสียงร้องขึ้นจมูกอันเป็นเอกลักษณ์ในท่อนนี้ And I say hey yeah yeah what's going on มันไม่ใช่การตะโกนแบบโกรธ แต่เป็นการตะโกนของคนที่ทนไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยังอยากสู้ต่อ เพลงนี้ได้สะท้อนความรู้สึกของคนทั้งโลก ที่บางครั้งก็เครียดจนอยากจะร้องไห้ แต่ก็ยังพยายามหาความหวังเล็กๆ ในตัวเอง อีกท่อนหนึ่งที่คนจำได้ดีคือ I try all the time in this institution แปลว่า ฉันพยายามเสมอ ในโลกใบนี้ที่ฉันไม่ค่อยเข้าใจมันเลย What's Up ไม่ใช่แค่เพลงดัง แต่มันเป็นเพลงที่พูดแทนความรู้สึกคนทั่วโลก มันบอกเราว่าไม่เป็นไรถ้าบางครั้งเรารู้สึกสับสน ไม่เป็นไรถ้าชีวิตมันไม่ได้ง่าย ไม่เป็นไรถ้าเราอยากจะตะโกนออกมาว่า ชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ เพราะเราทุกคนกำลังหาคำตอบเหมือนกัน ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกำลังสับสน หรือมันกำลังอยู่ในจุดที่ไม่รู้จะก้าวไปทางไหนต่อ ขอให้รู้ไว้ว่ามันโอเคที่จะไม่โอเค และตราบใดที่คุณยังถามตัวเองว่า what's going on แสดงว่าคุณยังไม่ยอมแพ้กับชีวิต ขอบคุณที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวต่อไปของเพลง แล้วเจอกันใหม่ในบทเพลงหน้าที่ Power Melody เสียงเพลงที่จะอยู่เคียงข้างหัวใจของคุณเสมอ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี